สวัสดีครับ พบกับช่องทีมงานช้างป่านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมคุณตาคำแก้วนะครับ ตอนนี้คุณตาก็น้ำมัน ไหลออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตกมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำมันออกแล้วนะครับ หลังจากที่ น้ำมันไม่ออกมาหลายวันนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ออกเรียบร้อยนะครับ นี่ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ มาทำความสะอาดนะครับว่า มารับชมกันนะครับว่า คุณตาจะให้ทำความสะอาดไหมครับ เดี๋ยวพ่อควาน จะให้ภาพบรรยายนะครับเดี๋ยวจะเอา อาหารไปล่อคุณตาฝั่งนู้นก่อนนะครับ นะครับ ก็ทำความสะอาดกวาด ทำความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ คุณตาน้ำมันออกนะครับ น้ำมันออกบริเวณลึงนะครับ บริเวณเพราะว่า คุณตาจะสังเกตยากนะครับ เวลาตกมัน เพราะว่าคุณตาตกมัน น้ำมันจะไม่ไหลอาบแก้มก่อนนะครับ น้ำมันจะไม่ไหลอาบแก้ม น้ำมันจะ ไหลบริเวณลึงก่อนนะครับ บริเวณอวัยวะเพศนะครับ ไหลบริเวณอวัยวะเพศก่อน บางท่านก็อาจจะคิดว่าเป็น น้ำปัสสาวะหรือว่าน้ำเยี่ยวนะครับ ไหลออกมานะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นน้ำมัน น้ำมันตกมันนะครับ ที่ไหลออกมานะครับ ก็ตกได้ เกิด ก็ถ้าก็นี่ก็ประมาณอีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะอาบแก้มนะครับ เพราะว่าตอนนี้ กำลังออกที่ลึงนะครับ ลึงกำลังออก ตอนนี้ก็กำลังเริ่มออกนะครับ ขอบคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีปฏิกิริยานะครับ วันนี้นะครับ ไม่ไล่ควานนะครับ วันนี้ คุณตาไม่ไล่ควานนะครับ บางวันก็เข้าไปกวาดไม่ได้นะครับ บางวันเข้าไปกวาดไม่ได้เพราะว่าเขาจะไล่เขาจะห่วงนะครับ จะไล่ กวาดไม่ได้เราก็ไม่ต้องกวาดนะครับเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็สมมติว่าตอนเช้ากวาดไม่ได้พอตอนเย็นมาเราก็เข้าไปกวาดดูใหม่นะครับ ว่าเขาจะให้กวาดไหม ถ้าเข้าไปกวาดดูใหม่ ถ้าเขาให้กวาดก็กวาด ถ้าเขาไม่ให้กวาดทำความสะอาดก็ไม่ต้องกวาดนะครับ อย่างน้ำเหมือนกันนะครับ ถ้าบางวัน แต่เรื่องน้ำเนี่ยให้ทานได้นะครับ เรื่องน้ำให้ทานได้นะครับ คุณตาไม่เป็นไรนะครับ น้ำแต่จะมาลำบาก เรื่องทำความสะอาดเรื่องกวาด ที่หลับที่นอนให้คุณตานะครับ จะลำบากหน่อย สำหรับเรื่องน้ำ เรื่องอะไรจะง่ายนะครับ เรื่องน้ำให้ทานง่ายอยู่นะครับ เพราะว่ามีสายยางนะครับ ให้ทานนะครับ ให้ดื่มนะครับ ขมับบวมนะครับ ตัวนี้ขมับตึงมากนะครับ ขมับ ตึงมากนะครับ บวมมากแล้ว บวมมากเลยนะครับ ขมับนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ถึงจะน้ำมันที่ขมับจะไหลออกนะครับ ตอนนี้ก็ออกที่บริเวณลึงนะครับ เวลาตกมันแล้วก็ ลำบากนะครับ นิสัยก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ นิสัยจะเปลี่ยน นิสัยจะเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ คุณตานะครับ ว่าคุณตาไม่เคยตกมัน ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ คุณตาไม่เคยตกเลยนะครับ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมานะครับ ไม่เคยตกเพราะว่าเขาจะไปตกมันช่วงเดือน กุมภามีนาเมษานะครับ ตกมันนะครับ แต่นี้มันเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ไม่ว่าเขาไม่เคยตกเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับ ปีนี้ไม่ได้เตรียมตัวเรื่องการตกมัน ปกตินะครับ ปกติถ้าถึงเดือน มกราเขาจะเริ่มแสดงอาการนะครับ เริ่มจะแสดงอาการ ผมก็พ่อควานก็ จะพาเข้าหลักตกมันเรียบร้อยนะครับ จะพาเข้าหลักตกมันเรียบร้อย แต่ปีนี้ ไม่รู้นะครับ ว่าจะตกมันช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เลยไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ก็อาจต้องอัดหญ้านะครับ อัดหญ้าให้ทานเยอะๆนะครับ จะได้น้ำมันไหลออกให้หมดนะครับ อ้วนนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะครับ คุณตาคำแก้วนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะครับ อย่างว่านะครับช้างเริ่มแก่ตัวก็ เริ่มตกมันบ่อยนะครับ ตกมันนานตกมันบ่อยนิสัยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มดุร้ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอ ยังชั่วหน่อยนะครับ เพราะว่าตกมันยังไม่หนักนะครับ ถ้าน้ำมันออกหนักๆนะครับ ไม่รู้นะครับจำใครไม่ได้แล้วทีนี้ ช่วงนี้ก็ยังไม่คลุ้มคลั่งนะครับ ยัง พอจำนั่นจำนี่ได้บ้างนะครับ แต่พอเริ่มน้ำมันเริ่มไหลออกได้อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ไปแล้วนะครับ น้ำมันเริ่มอาบแก้ม เริ่มไหลหนักๆเข้านะครับ น้ำมันไหลอาบแก้มจรดคางนะครับ ก็ ทำให้ เป็นบ้านะครับจำคนจำใครไม่ได้นะครับ สังเกตที่ลึงนะครับ ตอนนี้ที่ลึง หรือว่าที่อวัยวะเพศของคุณตานะครับ น้ำมันจะไหลออกนะครับ ถ้าอากาศเย็นๆอย่างนี้จะออกดีมากนะครับ ถ้าอากาศเย็นๆนะครับ ถ้าอากาศร้อนจะไม่ค่อยออกนะครับ อากาศร้อนน้ำมันจะไม่ค่อยไหลนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงอากาศเย็นน้ำมันไหลออกดีมากเลยนะครับ กราบขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าดีเสมอมานะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับอย่าลืมกด กระดิ่งกดสับตะไคร้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปนะครับใหม่ๆนะครับ ที่พ่อควานอัปเดตลงนะครับ ก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับให้ชมคุณตาเรื่อยๆนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าการตกมันแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะครับ ตกมันแต่ละปีจะไม่เหมือนกัน บางปีก็ นิสัยก็อาจจะ ดีหน่อย บางปีก็นิสัยอาจจะไม่ดีนะครับ อยู่ที่ตัวเขานะครับ เราก็บอกไม่ถูกนะครับ ว่าตกมันแต่ละปีจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้กันนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ ขอบคุณครับ